ตอนนี้พี่เจี๊ยบกำลัง ลองใช้ Wi-Fi ของตู้ เพื่อใช้เอ่อ True Wallet True Wallet ซื้อเครื่องดื่ม เข้าได้ยัง Wi-Fi
เอาเลยแล้ว
เขาจะมี Wi-Fi ประจำตู้
เลือกประเทศญี่ปุ่นก่อน ลองลอง test สักขวด
ลอง test ดูดิ อันนี้เราอยู่สวนอุเอโนะ พี่เจี๊ยบก็อยากลอง ใช้ Wi-Fi ของตู้ ประเทศญี่ปุ่น ซื้อเครื่องดื่ม โดยใช้ True Wallet ได้ไหม เมื่อกี้ห้องน้ำสะอาดมาก น้ำก็เย็นเย็น ไม่เหมือนบ้านเราเลยเหมือนน้ำร้อน บ้านเขาเหมือนน้ำเย็นแช่ตู้เย็น เอายัง
ได้แล้ว
ลองดิ
เนี่ยกำลังจะจ่าย
เหรอ
เดี๋ยวน้ำขวดเนี้ย
อ้าวดิเลือกดิ เอ้ยได้ด้วย ได้ด้วยใช้ Wi-Fi ตู้ดีจังเลยอ่ะไม่ Wi-Fi ก็ซื้อได้เนาะ ดีจังเลย
มีมีไฟไฟตู้ให้
มี Wi-Fi ตู้ให้ด้วย โอ้ยเขาอำนวยความสะดวกมากเลย โอเคพี่เจ๊จะกินน้ำโดยใช้ Wi-Fi โดยเราไม่มี Wi-Fi ติดตัวมาเพราะว่า Wi-Fi อยู่กับพี่จอร์จ
เฮ้ยสามสิบสามบาทจะซื้อผ่านทิวนี่เลย
โอเค